สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญเสมาพ่อปู่ศรีสุทโธพญานาคราชออกป่าคำชะโนดนะคะสำหรับเหรียญนี้ก็จะมีโค้ดที่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวอิ่มจะส่องกล้องให้ดูค่ะ ทุกท่านจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีการปิดทองมานะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ชอบแบบว่าสวยใสก็ต้องไปล้างเองนะคะ เพราะว่าอิ่มจะไม่ได้ล้างพระให้อยู่แล้วนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท องค์พระจะมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปพอสมควรค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ และสามารถขอรูปภาพที่ชัดเจนเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ